ราคาตั๋วรถไฟ มีราคาเท่าไหร่บ้าง search เข้ามาดูรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็พบความน่าตกใจที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของคนที่มาสายฟรี โอเคครับ สวีดัสสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนนท์ Friend Ship นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับการเดินทางด้วยรถไฟอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับราคาตั๋วรถไฟ มีราคาเท่าไหร่บ้าง ซึ่งผมจะพาทุกคนไปรู้จักราราคาค่าตั๋วรถไฟตั้งแต่ถูกที่สุดจนไปถึงแพงที่สุดเลย ถ้าพร้อมแล้วพร้อมหรือยังฮะแอบพร้อมหรือยังแอบนั่นแน่ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปชมกันเลย ปูนปูนโอเค เราจะมาใช้ทริคเดิมนะครับ นั่นก็คือการ search หาในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ เราจะใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะ อ่า เรามาที่ step แรกกันเลยนะครับ ก็คือ step ที่ถูกที่สุด step ที่ถูกที่สุดของรถไฟนั่นก็คือรถไฟฟรีนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้เข้า search เข้ามาดูรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็พบความน่าตกใจที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของคนที่มาสายฟรีนะ มาสายฟรีไม่เสียเงิน เพราะรถไฟฟรีไม่ฟรีอีกแล้ว เว็บไซต์นี้นะครับ บอกเลยบอกเราได้อย่างชัดเจนเลยครับว่ารถไฟฟรีไม่มีแล้ว เพราะต้องใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นค่าโดยสารแทน เกือบสิบปีเต็มแล้วนะครับ ที่โครงการรถไฟฟรีเพื่อประชาชนให้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ภายใต้การดำเนินงานนโยบายลดภาระค่าค่าครองชีพกับประชาชนผู้มีรายได้น้อยในสมัยรัฐบาลของสมัครสุนทรเวช โดยรถไฟฟรีที่ว่าคือรถไฟในขบวนชั้นสามและรถไฟชานเมืองในระยะสั้น ซึ่งนโยบายดังกล่าวกำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันเดียวกับการเริ่มต้นการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับโดยสารรถไฟเช่นกัน อ่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือ มันเนี่ยสิ้นสุดไปประมาณ สี่ ปีแล้ว <laughs> ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพิ่งมารู้เหมือนกัน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเดินทางโดยรถไฟเป็นจำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือน โดยสามารถซื้อตั๋วโดยสารเดินทางไปกลับขบวนรถ โดยสารทุกขบวน ทุกชั้นที่นั่ง ตั๋วรายเดือน และตั๋วอัตราพิเศษชั้น สาม ยกเว้นตั๋วคูปองรายเดือน ตั๋วนำเที่ยวและบัตร วี ไอ พี โดยไม่จำเป็น โดยไม่ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งในการใช้ และหากกรณีซื้อตั๋วเกินจำนวนเงินที่ได้รับ ผู้ถือบัตรสามารถชำระเงินส่วนต่าง เพิ่มเป็นเงินสดให้ครบตามจำนวนได้ และเมื่อครบรอบเดือนแล้ว หากใช้วงเงินในบัตรเดินทางโดยรถไฟไม่ครบ ห้าร้อย บาท วงเงินดังกล่าวจะยกเลิกและจะได้รับวงเงินในรอบเดือนใหม่แทน รถไฟที่ถูกที่สุดณตอนนี้นะครับ ก็คือรถไฟที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการขึ้นลงนะครับ เมื่อกี้รถไฟที่ถูกที่สุดแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาเป็นรถไฟที่ถูกที่สุดรองลงมา เราจะตั้งต้นนะครับที่สถานีตามนี้เลยนะครับ สถานี ตั้งต้นที่กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ ก็คือไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ ราคาตั๋วรถไฟกรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนชั้นสาม ราคา สองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ขบวนชั้นสอง ราคา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ถึง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท ชั้นสองก็ที่ เผื่อใครยังไม่รู้นะว่าว่าแต่ละชั้นมันแตกต่างกันยังไงก็สามารถกด ที่ลิงก์ที่ตัว ไอ ด้านบนนะครับ เรามีการทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับ ความแตกต่างของชั้นรถไฟในแต่ละชั้นนะ ชั้นที่สองเนี่ย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ถึง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท น่าจะเป็นชั้นที่ เป็นพัดลมนะ ก็คือไม่มีแอร์นะ ก็ feel ก็จะเหมือนกับรถทัวร์ อืม รถทัวร์ใครอยากเห็นภาพก็กดลิงก์ตัว ไอ ได้นะครับ ต่อมาครับ ขบวนปรับอากาศ อ่า ขบวนปรับอากาศที่ผมใฝ่ฝัน ขบวนปรับอากาศชั้นสอง ชั้นสองนะ ราคา หกร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เดี๋ยวต่อไป ขบวนปรับอากาศชั้นสอง ตู้นอน อ่า คราวนี้ชั้นสอง แต่เราสามารถที่จะนอนได้ ในเวลาตอนเย็นเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่ มาพับเบาะเรา ตึ๊ดๆๆ ขึ้นไปให้กลายเป็นที่นอน เออ ราคาประมาณ ประมาณนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด บาท ตู้นอน อันนี้เดินทางไปเชียงใหม่นะ ย้ำอีกที ต่อไป ราคาที่สูงที่สุดและแพงที่สุด นั่นก็คือ ชั้นหนึ่ง ขบวนปรับอากาศชั้นหนึ่ง ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม บาทถ้วน ผมเชื่อว่าใครๆก็ มีความฝันอยากลองนั่งชั้นหนึ่งดู ชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้อง เป็นห้องห้อง แล้วก็เป็นห้องส่วนตัวเลยนะ เออ ไม่ต้องเป็นส่วนตัวไม่ต้องแบบสุงสิงกับใคร ก็ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท เมื่อกี้เหนือใช่ไหม เชียงใหม่คือเหนือ เรามาดูใต้บ้างดีกว่า อะไรที่ไหนใต้ นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราช เอานครศรีธรรมราชนะ ไม่ไกลจนเกินไป แล้วก็ไม่ใกล้จนเกินไป นครศรีธรรมราช ชั้นสามเนี่ยราคา สองร้อยแปดสิบสาม บาท ชั้นสอง พัดลม ราคา สี่ร้อยห้าสิบแปด บาท ชั้นสอง ปรับอากาศ ราคา หกร้อยห้าสิบแปด บาท ชั้นสอง ปรับอากาศเป็นตู้นอน สามารถนอนได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง แปดร้อยหกสิบ ถึง แปดร้อยหกสิบแปด ปรับอากาศชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง ห้องส่วนตัวนะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ทีนี้ทำไมเขาต้องมีประมาณ ทำไมเขาต้องมี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง แปดร้อยหกสิบแปด ทำไมต้องมีถึง ทำไมไม่ระบุเลขกลมๆไปเลย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ทำไมไม่ระบุไปเลย อันนี้ผมเดานะ ผมเดาว่า ตู้นอนเนี่ย มันจะมีตู้นอนบน ตู้นอนล่าง ตู้นอนล่างเนี่ยจะเห็นวิว ตู้นอนบนเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลย ฉะนั้นเขาก็เลยแบ่งแยกราคาออก ตู้นอนข้างล่างจะแพงกว่าตู้นอนข้างบน มีหลายคนที่ยังไม่เคยเดินทางด้วยรถไฟเนี่ย ก็บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ราคาตั๋วนะ วันนี้เราก็มาเปิดราคาตั๋วรถไฟกัน เผื่อคนที่อยากเดินทางเนี่ยก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยเราจะเดินทางด้วยอะไรดี ถ้า อย่างผมแนะนำก็ ถ้าอยากได้ความคลาสสิกได้ความประจนภัยเดินทางหน่อยก็แนะนำรถไฟนะครับ การเดินทางในครั้งนี้ก็ ประจนภัยแต่เราก็สามารถเลือกความสะดวกสบายได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับ ผมนนท์ Friend Ship ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้าอาจจะมาพูดเรื่องการ จองตั๋วรถไฟแบบออนไลน์ มันจะจองยังไง จะเข้าแอปไหน จะเข้าเว็บไซต์ไหนที่สามารถเข้าไปจองตั๋วรถไฟได้ ก็ ติดตามกันนะครับ ใครที่ชอบก็ใครที่แบบอยากติดตามเราก็กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมนนท์ Friend Ship ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ ปุ้นปุ้น